สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาทำพุดดิ้ง
ช็อกโกแลตเมจิ
เราไปดูวิธีการทำกันเลย
มีแค่สองอย่างไม่ใส่สารเจลาติน
แล้วก็อันนี้คือผง
วุ้น
วุ้น แล้วก็อันนี้คือผงวุ้น
หนึ่งช้อนชา
แล้วก็คนให้มันเข้ากัน เดี๋ยวเราคนนมและก็ผงวุ้นให้เข้ากันเรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วก็พักไว้สิบนาทีครับ อันนี้เราก็ทิ้งไว้ครบสิบนาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปต้ม
ตอนนี้เราก็จะเอาไปต้มแล้ว
ด้วยไฟปานกลางนะครับ แล้วก็คนตลอดเวลา ไม่งั้นผงวุ้นมันจะเกาะกันแล้วก็ไปไหม้ก้นหม้อได้นะครับ
ถ้าไม่แน่ใจก็เอาช้อนมาตัก
ต้องต้มไปให้มันเดือดนะครับ พอเราคนให้มันเดือดแล้วนะครับ เราก็จะพักไว้ให้มันเย็น แต่ว่าเราต้องกรองฟองที่มันอยู่ข้างหน้าออกไปก่อน แล้วถึงจะเอาไปเทใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้ครับ แล้วก็พักไว้รอให้มันเย็นแล้วค่อยเอาไปใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้ครับ
ตอนนี้มันก็เย็นแล้วเราจะมาตักใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ปิดฝาแล้วเราก็จะเอาไปแช่ตู้เย็นไว้หนึ่งชั่วโมง นี่เราก็จะเอาไปแช่ตู้เย็นนะคะ ช่องธรรมดาอย่าไปแช่ช่องฟิตนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาแช่ตู้เย็นแล้วนะคะ
เราก็มาใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้นะครับ ขนาดเล็กมาก เราก็ปิด เราก็ใส่อันนี้ต่อ เทเลยก็ได้มั้ง แล้วเราก็ปิดภาชนะ เดี๋ยวรออีกหนึ่งชั่วโมงนะครับ จะมาดูกันว่ามันจะเป็นพุดดิ้งหรือเปล่า
Okay. Yeah.
วันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่ามันจะเป็นพุดดิ้งไหม เราแช่ไว้ตั้งแต่เมื่อคืน
Wow.
เป็นพุดดิ้งแล้ว แล้วเราก็มาคว่ำใส่จานนะ
คนไทย ครับนักชิมนะครับเดี๋ยวหันหน้ามาลองหันหน้ามาก่อนนักชิม
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
อร่อย
เห็นบ้าง
ชิมคนที่สองครับ
อืมอร่อย
เหมือนวุ้นจริงๆเลยว่า
เอออร่อยดี
ว่าจะติดใจกินให้หมดวะ
เอาไหม
อร่อยจริงๆ อื้อหือ อื้อหือ อร่อยมากนะครับตอนนี้ หยุดไม่อยู่แล้ว อื้อหือ ลองไม่ราด
อืมอร่อย เออเปล่าๆก็อร่อยดี
อ่ะป้อน